ชื่อนายบุรุษ ไชยรัตน์นะครับ อายุตอนนี้ก็เพิ่ง ยี่สิบเจ็ด ปีครับ ก็เรียนภาพยนตร์ มันเป็นถ่ายภาพและภาพยนตร์ที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เรียกกัน ราชมงคลคลองหกนะ เราก็เรียนสาขาถ่ายภาพภาพยนตร์ ก็เรียนควบคู่กันไปแต่ว่า ก่อนหน้านั้นเราก็เรียนที่ราชสีมาวิทยาลัย ช่วงนั้นที่เราอยู่กรุงเทพแล้วก็ มีโอกาสได้ไปร้าน หนังสืออิสระ ซึ่งในเมืองไทยมันก็มีไม่กี่ร้านนะฮะอยู่กรุงเทพเราก็ไปมีร้านหนังสือเดินทางของ พี่หนุ่มหนังสือเดินทางนะครับคุณหนุ่มคุณโยที่เขาทำด้วยกันก็เป็นตำนานของ ร้านหนังสืออิสระของเมืองไทย แล้วมันก็มีร้านกองดิดช่วงนั้นกำลังเพิ่งเปิดผมก็ได้ไปเห็นร้าน หนังสืออิสระที่มันอยู่ในกรุงเทพเขาก็ไม่ได้มีหนังสือเยอะแยะเหมือน ซี เอ็ด ในอินมันก็มีคล้ายๆร้านผมก็อาจจะเหมือนกันบ้างแตกต่างกันบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่า ผมไปเห็นแล้วผมก็รู้ว่าเอ้ยกับช่วงนั้นประกอบกับเราอยากกลับมาอยู่บ้านแล้วก็เออ คิดว่าถ้าเกิดเรามาทำร้านอย่างเงี้ยที่โคราชมัน มันจะต้องได้ผลตอบรับที่ดีเพราะมัน ยังไม่เคยมีใครทำถ้าเรามาทำร้านเหล้าเนี่ยมันมีเยอะแล้วนะ
ครับ
ทำไง จะดึงไงดึงคนที่ไปเที่ยวร้านอื่นๆร้านใหญ่ๆอ่ะมากินร้านเราไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่มาร้านอย่างเงี้ยมันไม่มี คนต้องชอบร้านเราดิเอออะไรเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจกลับมาทำ วี ไอ พวกร้านแนวเนี้ยมันไม่ได้เรื่องแปลกใหม่เลยนะอยู่เมืองนอกเนี่ยมันมีทุกเมืองอ่ะเมืองนึงมีหลายร้านด้วยไปปารีสนิวยอร์กลอนดอนหรือเมืองเล็กๆไม่ต้องเมืองใหญ่แบบเมืองหลวงอ่ะมันมี
ใครๆก็มักจะมีความฝันแบบว่าอยากจะลาออกจากงานประจำออกมาลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวมาทำตามความฝันเล็กๆน้อยๆเปิดร้านกาแฟเล็กๆเปิดร้านหนังสือเล็กๆอย่างผมก็มีความฝันเหมือนกันแหละอะอยากทำร้านกาแฟอยากทำอะไรผมก็พูดได้ผมก็อยากทำโน่นทำนี่ทำร้านโน่นนี่แน่แต่ทำไม
อ่า
บุรุษถึงทำออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้
จริงๆแล้ว มัน ผมไม่ได้ลำบากครับ
อืม
เออมันคือที่บ้านมีตังค์ให้ครับแค่นั้นเองครับแต่ไม่ใช่ตังค์
อืม
แบบไปขอแบมือขอเขาคือคือที่บ้านมีธุรกิจ
อืม
เทือกสวนไร่นาของเราอะไรเงี้ยเป็น
อืม
มรดกเป็นกงสีอะไรเงี้ยโอเคมันมี
อืม
มันมีอะไรมาให้เป็นเชื้อไฟหน่อยหนึ่งมีถ่านมาให้อ่ะแต่เราต้องจุดไฟเองอ่ะเออเรา เราต้องก่อไฟจากถ่านกองหนึ่งที่เขาให้เรามาอะไรเงี้ยเท่านั้นเองอ่ะเราไม่ได้แบบ เราก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่แบบเราสบายอ่ะมันเป็นความกดดันมากกว่า
คือคือผมอยากรู้ว่าคนโคราชเนี่ยเขาอ่านหนังสือกันไหมจริงๆแล้วเนี่ย
ตอบแทนไม่ได้ครับผมไม่สามารถตอบแทนคนโคราชได้คือแต่ถ้ามองภาพรวมคือ คือถ้าให้ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้พูดจาก จากอคติหรือว่าอะไรของตัวเองอย่างเดียวไงคือผมได้คุยกับ สำนักพิมพ์ต่างๆที่มาออกบูธอย่างงานหนังสือที่ผ่านมาผมก็ไปออกบูธมาสามปีอ่ะผมก็ สามครั้งแล้วอ่ะทุกทุกเดือนธันวาต้นเดือนเนี่ยผมก็ได้คุยกับ สำนักพิมพ์ต่างๆที่มาออกบูธหรือผมได้คุยกับเซลล์สำนักพิมพ์ต่างๆที่ส่งหนังสือเข้าในร้านเราเนี่ย
เขาบอกว่าตลาดหนังสือที่โคราชเป็นไงบ้างครับ
เขาว่า มัน มันเงียบเหงามากมันห่วยแตกมากพูดจริงนะคืออย่าโกรธเลยนะคนโคราชอย่าโกรธเลยมันต้องยอมรับความจริงบ้างบางทีอะ
แล้วทำไมคุณกล้าเสี่ยง
คือผมไม่รู้ฮะ
ใส่แก้ว
อ่าสวยงาม ร้านหนังสืออิสระมันจะต้องมีขายกาแฟในร้านด้วยเหรอ
มันไม่จำเป็นครับ
เป็น pattern หรือเปล่า
มันไม่เป็นจำเป็นแต่มัน เพราะว่ามันเป็น pattern บังคับตรงแง่ของว่า
มันเป็นอารมณ์ อารมณ์ชิล
มันเป็นอารมณ์ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือ พูดตรงๆนะ ถ้าขายหนังสือหนึ่งเดียวไม่รอดครับ
อืม
จริงๆหนังสือมันกำไรสินค้าที่กำไรน้อยมาก
อืม
สิ่งนั้นร้านหนังสือส่วนมากที่เป็นร้านอิสระก็เลยมีกาแฟมีเครื่องดื่มมีอาหารมีของที่ระลึกเสื้อย่งเสื้อยืดอะไรเข้ามา ตัวนี้มันเกื้อหนุนฮะโอเคยอมรับ คือบางคนมาเนี่ยไม่ได้ซื้อหนังสือมาแล้วเราเพื่อมากินกาแฟเราก็ไม่ผิดฮะร้านเราไม่ได้แบบระบุว่าเราต้องแบบเป็นร้านหนังสือคนมาต้องอ่านหนังสือเท่านั้นนะคือเขาจะมากินกาแฟหยิบมาอ่านสองสามหน้าหรือไม่อ่านเลยมานั่งเมาส์เมาส์มอยกัน
อืม
แก๊งสาวๆกินเค้กกินอะไรไปจริงร้านเรามีเค้กเราทำเองด้วย homemade อะไรเงี้ยแต่ทำไม่ได้ทำเยอะทำเตาอบเล็กๆทำได้ทีละสิบสองชิ้นอะไรเงี้ย
คือทางร้านเนี่ยจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นอาหารขนมแล้วก็เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เรนเป็นคนที่เคยทำ พวกนี้มาก่อนเรน จบมาทางด้านอาหารแล้วก็ขนมด้วยนะคะแล้วก็ มีความรู้เรื่องนี้ก็เลยเข้ามาเจอคุณบิง คือสาเหตุที่คุณบิงเขาทำหนังสือเพราะว่าตัวเองชอบ เพราะฉะนั้นเราก็หาทางที่จะทำให้ร้านหนังสือเล็กๆอินดี้ของเราเนี่ยมันอยู่ได้เราจะทำยังไง ก็เลยมานั่งคิดกัน ก็มันจะทำกำไรก็คือส่วนนี้
ขายดีไหมครับขนม
ขายดีมาก
ดีมาก
ขายดีกว่าหนังสือเปล่าครับ
ขายดีกว่า <laughs> ขายดีกว่าหนังสือไหมขายดีเท่ากันแต่ขนมกับเครื่องดื่มเป็นสัดส่วนที่ทำให้ร้านนี้อยู่ได้ หมายถึงว่ากำไรจากการขายขนมและกาแฟเนี่ย มันสามารถไปอุดหนุนในส่วนของหนังสือได้เพราะว่าหนังสือเนี่ยกำไรน้อยนะคะก็ต้องยอมรับเพราะฉะนั้นก็อยากให้มาอุดหนุนกันเยอะๆ
แสดงว่าบุรุษก็คือมีส่วนช่วยให้คนที่เข้ามาได้รู้จักหนังสือรู้จัก
ในหนังสือ
อ่านอะไรใหม่ๆมากขึ้น
ใช่มันต้องทำครับผมว่ามันเป็นภารกิจมันเหมือนกับ ถ้าเราทำร้านหนังสือเราก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมีนักอ่านเข้ามาเนี่ย
ต้องถาม
มันก็มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่คุณประกรณ์พูดไงเออ แต่ไอคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เดินอ่ะทำยังไงให้เข้ามาอ่ะเรามีเค้ก อ่ะบางคนมากินเค้กมาซื้อกาแฟ เราก็จะดึงเชงแล้ว สมมติมาคาปูเย็นแก้ว นั่งรอกันนะครับเดินอ่านหนังสือกันก็ได้ อ่า ถ้าเขาอ่านหนังสืออยู่เราก็จะดึงเชง ทำช้าๆ ค่อยชงอ่าอะไรเงี้ยให้เขาอ่านอ่าให้เขาอ่านเพราะเขาไม่ได้เร่งรีบอ่ะเออ ร้านเนี่ยมีแบบเป็นชั้นใหญ่ๆแต่เราอาจจะมีแบบมุมเล็กๆอะไรเงี้ย
เรามีหนังสืออะไรที่ร้านทั่วไปไม่มีบ้างครับ
ผมคิดว่าร้านหนังสือทั่วไปมันก็มีนะแต่มันอยู่ที่ว่าสาขาไหนมีอะไรคือบางอย่างหนังสือใหม่ก็ตามเนี่ยพวกวรรณกรรม ที่มันออกใหม่บางทีเขาก็ไม่ได้ เอามาโชว์บนชั้นเพราะเขาคิดว่ามัน มันเปลืองพื้นที่อ่ะกูขายตาหวานดีกว่าอะไรเงี้ย คนที่จะอยากได้คือต้องแบบ ไปรู้จากเน็ตมาว่ามันมีหนังสือเล่มนี้ออกใหม่เป็นแฟนคลับจริงๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ไปที่ร้านแล้วถามว่ามีเล่มนี้ไหม เขาค่อยจะแบบ หยิบมาให้อะไรเงี้ยเออเข้าไปในโกดังไปรื้อบางทีก็ไม่มีแต่เรามองว่าร้านเราเนี่ย มันมีหนังสือแบบ เนี่ยอย่างคือเมฆสีขาวทางก้าวเก่าแก่เนี่ยมันไม่ค่อยมีร้านไหนขายแล้วนะ เออ อันนี้ก็ได้อันเนี้ยอย่างสามัญชนเปลี่ยนโลกเนี่ยอ่ะ อืม มันไม่มีใครกล้าขายฮะ
อ๋อโอเค
ผมไม่ได้ว่าเลยนะคุณภัควดีเนี่ยมันก็เขาก็ เอียงเอียงนิดนึง <laughs> แต่เล่มนี้เขาไม่ได้เอียงฮะเล่มนี้เขาก็เกี่ยวกับคนธรรมดาที่เขาเปลี่ยนแปลงโลกอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
ผมมองว่า ร้านทั่วไปเขาไม่ได้ขายฮะก็อย่างพวกเนี่ย ยังไงอะ
ทั่วๆไปนะ
คือมันก็มีอะแต่ว่าบางทีเราโชว์ปกไงอย่างไอเนี้ย ไอชุดสีเล่มเนี่ย มันเป็น เรื่องสั้น โนเบล เขาเอาเรื่องสั้นของนักเขียนโนเบลเนี่ยมา มาแปล แบบ เล่มหนึ่งก็รวมหลายนักเขียน หลายเรื่อง ร้านอื่นโชว์สันโชว์สันอยู่ในชั้นลึกซอกหลืบแต่เราคือโชว์ปกอยู่ตรงนี้เลย ว่าเนี่ย มันคือหนังสือที่น่าอ่านนะ เออหรืออย่างไอ้แบบเนี้ยมันไม่มีใครขายกันแล้วเด หันหน้าเข้าหากันจิตวิญญาณอหิงสา คนนำทางอะไรเงี้ย คือทุกวันนี้เรายังหนุ่มยังยังเป็นคนหนุ่มสาวเรามีพลังที่จะทำอะไรคือเราล้มเหลวอ่ะ มันมันล้มเหลวได้ครับล้มเหลวสมมติผมทำนี่ร้านนี้ไป สามสี่ปีผม มันไม่ work ผมก็สามารถอาจจะแบบหยุดไปทำอย่างอื่นหรือ ใช้ประสบการณ์ผมเชื่อว่าจริงๆแต่ผมไม่ได้คิดถึงขั้นมันแย่ถึงขั้นหยุดนะครับผมคิดว่าโอเคมันต้องใช้เวลามากในการธุรกิจประเภทนี้มันไม่ใช่ การที่จะดังเปรี้ยงปร้างได้ครับมันทุกวันนี้ผมเปิดมารวมสาขาเดิมเนี่ยมันใช้เวลามาสองปีกว่าผมก็ค่อยเก็บเล็กผสมน้อยในแง่ของทั้งลูกค้าการเป็นที่รู้จัก อะไรต่างๆ จากที่วันหนึ่งเรา แทบขายไม่ได้เลย ไม่มีลูกค้า ลูกค้างงร้านอะไรวะ ร้านกาแฟอะไรมีหนังสือเต็มไปหมด หรือร้านหนังสืออะไรก็ไม่รู้ ทำไมมันต้องมีกาแฟมันร้านขายอะไรกันแน่อะไรเงี้ย เราก็เริ่มทำให้คนมองเห็นว่าเออมันคืออะไร มันคือพื้นที่ในการที่คนชอบอ่านหนังสือมาพบปะกันมาคุยกัน มาเลือกซื้อหนังสือได้มานั่งอ่านได้อะไรเงี้ยฮะ มันไม่ใช่ร้านหนังสือธรรมดาที่มาหยิบหยิบไปเช็คยิงเช็คบิลยิงบาร์โค้ดแล้วก็กลับบ้านอะไรเงี้ยฮะ
โอเค ไหนๆก็รอกันนานแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดินเข้ามาเลยทุกคน ไม่เดินไม่เป็นไร ร้องตามก็ได้ ถ้าร้องตามไม่ได้ไม่เป็นไร ขอดูมือ ขอดูสปิริตชาวโคราชหน่อยแล้ว ยกมือขึ้นมาสูงๆ one two คุณเก็บความลับได้ไหม บอกขึ้นมาในอากาศหากผมนั้นมีอะไรจะบอก หากผมไว้ใจระบายมันออก อย่าให้ได้ยินถึงใครที่ไหน ความลับนั้นที่เก็บไว้ในใจ คือคำว่า เยี่ยมยอดร้องตามด้วยกันหนึ่งสองตั้งแต่วัน วันที่ผมได้เห็นหน้า ตั้งแต่นั้นผมก็ได้รู้ ว่าเธอนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วคุณ ก็คือคุณนั่นเองตลอดมา
ผมว่าเป็นงานที่ที่ที่ใหญ่คือใหญ่ในความหมายผมไม่ได้แปลว่าพื้นที่มากหรือว่าคนเยอะนะครับ แต่ใหญ่ในความหมายผมหมายถึงว่า วิธีคิดอะใหญ่ คิดให้คน ตระหนักในคุณค่าการอ่าน คิดให้คน มีงานสัปดาห์หนังสือภายในตัวจังหวัด คุณสามารถมีเทศกาล สินค้าอย่างอื่นได้เยอะอยู่แล้ว แต่ว่าหนังสือเนี่ย มันเป็นสินค้าพิเศษเหนือกว่าสินค้าอื่นมันเป็นสินค้าทางปัญญา ผมมองว่าโคราชได้ได้ทำตัวเป็น เป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบที่น่าสนใจนะครับสำหรับจังหวัดอื่นๆที่อาจจะตามมาครับ
หนังสือมันเป็นสินค้าที่อย่างอย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ย มันมีมันมีประโยชน์กว่าสินค้าหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ คนอ่านหนังสือมากขึ้นน่ะทุกฝ่ายก็ต้องต้องทำ ทำอะไรขึ้นมาเพื่อให้เกิดบรรยากาศของการอ่านนะครับถ้าเป็นภาครัฐก็ควรจะให้ความสำคัญกับการทำห้องสมุดชุมชน นึกออกไหมฮะโรงเรียนก็ต้องให้ความสำคัญกับการดูแลห้องสมุดพัฒนา ผมว่าถ้าทุกอำเภอทุกจังหวัดมีบุ๊กแฟร์ของตัวเองนะ เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มจำนวนคนอ่านหนังสือมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
ขอบคุณมากที่ช่วยร้องนะครับ รอบต่อไปอยากฟังเสียงหนุ่มสาวชาวโคราชจังเลยว่ามาชีวิต มา เอาสาวๆด้านนี้จะยอมหนุ่มๆด้านนี้ด้วยนะครับว่ามา ไหน ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอให้พบกับความรักที่สมหวังตลอดไป รบกวนขอเสียงดนตรีนะครับ ลูกชิ้นขึ้นบนเวทีได้เลยครับ
ไอ้งาน book fair นี่คือถ้ามันจัดบ่อยๆเนี่ยมันจะดีไหมครับ
มันก็ ดี มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือทำให้คนได้เจอ กับ หนังสือที่ต้องการ สำนักพิมพ์ก็ได้มาพบผู้อ่านโดยตรง แต่ข้อเสียคือทำให้คน เสียนิสัยทางการอ่านคือ ซื้อรอซื้อหนังสือในงานหนังสืออย่างเดียวครับ
ครูแล้วก็ผู้อำนวยผู้อำนวยการสถานศึกษาหลาย ๆ ท่านนะคะคณะครูช่วยดูแลตรงนี้ด้วย
ครับและอีก
เท่าไหร่
ทีมหนึ่งที่เราต้องกราบขอบคุณเป็นเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็คือนักศึกษาปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้า
มาพร้อมครับ
มาขายแต่กี่โมงครับ
ก็เปิดบูธตั้งแต่เที่ยงครับ ถึง สี่ห้าทุ่มครับคนหมดก็ปิด มันมันไม่มีเวลาเปิดปิดที่แน่นอน
ขายดีไหมครับวันนี้
ดีครับดี มีหนังสือใหม่ๆเพียบครับ แล้วก็ หนังสือของเราน่าสนใจครับ เป็นหนังสือที่อ่านง่ายมีประโยชน์ หนังสือที่อยากแนะนำนะครับ An Edible History of Humanity นะครับ เขียนโดย ทอม สแตนเดชแปลโดยโตมรสุปรีชานะครับ ชื่อไทยว่าประวัติศาสตร์กินได้ ประวัติศาสตร์กินได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอาหารที่มีผลกระทบกับมนุษย์ทั้งโลกนะครับเล่มไหนขายดีสุด เล่มนี้ขายดีสุดครับ หนึ่ง คิว แปดสี่ ครับ เล่มหนึ่งและเล่มสอง มันเพิ่งมาถึงผมครับ ผมอ่านไม่ได้แค่ห้าสิบหน้า คือมันเพิ่งมาถึงก่อนหน้างานวันเดียว ทำไมมันขายดีครับ แต่คร่าวๆคือมันเป็นนิยายของฮารุกิมุราคามิ ซึ่งเป็นนักเขียนที่โด่งดังไปทั่วโลก แต่เป็นชาวญี่ปุ่น งานเขียนของมุราคามิไม่ได้บ่งบอกความเป็นญี่ปุ่นนะครับ แต่เขาบ่งบอกความเป็นสากลโลก ภาษาของเขาเข้าถึงคนได้ทุกทั่วมุมโลกนะครับ
ผมว่าวิธีการอ่านอ่านหนังสือเป็นวิธีที่น่าจะง่ายสุดในการเพิ่มความรู้เพิ่มสติปัญญาแล้วก็เพิ่มมุมมองให้ตัวเองนะครับ ถ้าไม่อ่านก็จะต้องพูดคุยกับคนเยอะมากแล้วก็ต้องอาจจะต้องหาคนที่ มีปัญญาในการพูดคุยกับเราด้วยอะไรเงี้ยหนังสือที่เป็นหนังสือเล่มเล่มดังๆเนี่ยมันจะมีข้อดีบางอย่างคืออย่างน้อยก็โอเคอ่านง่ายแล้วก็ เอ่ออาจจะถูกใจคนที่ เพิ่งเริ่มอ่านเพราะมันเป็นเรื่องคนคนหมู่มากชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้า เอ่อถ้าเป็นการเริ่มต้นก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ไม่เลวแต่ว่าก็ ประเด็นมันอยู่ที่ก้าวต่อไปของเขามากกว่าว่าเขาจะอ่านอะไรต่อไปหรือเปล่าซึ่งซึ่ง ผมคิดว่าถึงจุดหนึ่งอ่ะเขาจะเริ่มสนใจในการอ่านเพื่อสนองความอยากรู้อยากเห็นของตัวเองมากขึ้นนะครับ
ผม ผมคิดว่าคนไทยอ่านหนังสือไม่น้อย แต่ก็ไม่มาก เมื่อเทียบกับหลาย ๆ ประเทศที่เขา educate แล้วนะครับ อย่างประเทศใกล้ ๆ เราก็ได้ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นเกาหลีแล้วนะไต้หวันอ่านเยอะมากนะ ผมไปไต้หวันเนี่ย โอ้โหมันมีร้านหนังสือใหญ่ๆเยอะมาก ร้านหนังสือประเภทเปิดเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะหรือแม้กระทั่งสิงคโปร์เวียดนามก็อ่านหนังสือเยอะกว่าเรามาก คนไทยไม่น้อยแล้วครับ แต่ว่า ผมว่าสิ่งที่ควรจะคิดให้มากมากกว่าคือในในจำนวน หนังสือที่เขาอ่านนะคือหนังสืออะไรครับหนังสือหลาย ๆ ประเภทมัน มันอ่านแล้วไม่ได้ มันไม่ได้ ทำให้คนเกิดความคิด อะไรขึ้นมาครับ ตรงกันข้ามเลยมันฉุดให้เราคิดไปในทางต่ำด้วยซ้ำนะ ถ้าให้ผมแนะนำหนังสือนะครับ ผมจะผมจะถามเขาก่อนนะครับว่าคุณอยากอ่านเพื่ออะไร เพราะว่าหนังสือมันมีอ่า มันมีคุณสมบัติหลายหลายอย่าง หนังสือบางเล่มมันเยียวยาจิตใจเราได้ หนังสือบางเล่มมันทำให้เราอารมณ์ดี หนังสือบางเล่มมันมันบอก how to ในการทำธุรกิจหรือจัดการกับชีวิตเรา เพราะฉะนั้นผมผมคงจะถามเขาก่อนหรือว่าว่าว่าเขาอยากอ่านหนังสือเพื่ออะไร
วิธีการที่นักเขียนคนหนึ่งจะจะเดินอยู่ในถนนนะพี่ก็คือว่าต้องมีงานชิ้นที่หนึ่งที่สองทำต่อเนื่องเนี่ยครับ
เดี๋ยวทิ้งไว้เหล็กให้มาเลย
มันต้องมีวิธีการพัฒนางาน
เข้าเข้าเข้า
พี่ต้นใช้
มันอยู่หลังไป
เกิดเขามีความรู้สึกว่าเขาเดินเข้าไปในร้านหนังสือแล้วเขาแล้วเขามึนแล้วเขาทำอะไรไม่ถูกเขาจับอะไรไม่ถูกเขาไม่รู้จะอ่านอะไร ก็อาจจะแปลว่าหนึ่ง การอ่านไม่ใช่สิ่งที่เขาชอบ ซึ่งก็ไม่เป็นไร หรือว่าสอง มันยังไม่ถึงเวลา สักวันหนึ่งเขาอาจจะเจอหนังสือที่ดี อาจจะเจอหนังสือที่ชอบ แต่ว่านั่นเป็นเรื่องที่ต้องรอให้เกิดกับเขาเอง เราจะไปยัดใส่มือเขาไม่ได้
ต้องยอมรับว่าหนังสือ แต่ละเล่มเนี่ยมันก็มีความยากมีความง่ายในการอ่านไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเริ่มต้นจากหนังสือที่มันยากเกินไป หรือว่าเรา ไม่สามารถอ่านไหวเนี่ยเราจะรู้สึก ต่อต้านการอ่านรู้สึกว่าการอ่านมันไม่สนุกเลยอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากหนังสือที่มันง่ายๆก่อนนะฮะ
อย่างตอนสมัยเด็กเด็กๆผมก็เริ่มอ่านจากหนังสือการ์ตูนเริ่มอ่านจากหนังสือวรรณกรรมเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็แล้วมันจะเริ่ม มันจะเริ่มสนใจสิ่งที่มันยากขึ้นเรื่อยๆเองเป็นธรรมชาติถ้าเราไม่หยุดอ่านซะก่อนนะครับ
เอ่อคนอ่านหนังสือมากขึ้นมีปัญญามากขึ้นประเทศเราก็จะดีขึ้น แล้วเราก็จะสบายด้วยนะ
ทุกคนไม่สามารถไปร้านหนังสือทุกร้านได้ไม่สามารถอ่านหนังสือทุกเล่มได้ เราไม่สามารถเป็นเพื่อนกับคนทุกคนได้ ผมยังไม่สามารถไปกินร้านอาหารอร่อยๆในโคราชทุกร้านได้บางร้านผมก็ไปกินไม่ได้มันก็อยู่ที่ข้อจำกัดของเราเรามีเวลาในโลกเท่าไหร่ขอแค่เราอ่านหนังสือเป็นนิดมันไม่มีคำว่าอ่านหนังสือมากน้อยแค่ไหน คุณเป็นคนรักการอ่านหรือเปล่ามันขอแค่ว่าคุณอ่านมันบ้างไหมการอ่านอ่ะ อย่างน้อยอ่ะมันทำให้ให้เราเป็นคนที่มันยอมรับความแตกต่างยอมรับผู้อื่นลดอัตตาในตัวเองและ มองโลก แบบเป็นจริง
คงไม่มีอะไรดีกว่าการให้ ให้คนในครอบครัวอ่านหนังสือเรียนรู้ชีวิตจากการอ่านหนังสือ มันน่าจะช่วยแก้ปัญหา น่าจะทำให้ชีวิตพบทางออกอะไรหลายๆอย่างโดยที่ เราอาจจะคาดไม่ถึงมาก่อนครับ
ถึงเวลาที่ฉันนั้นควรสงบใช้ปัญญาที่เหลือทบทวน ผ่านมา ให้เข้าใจ สุดท้าย เรื่องราว ว่างเปล่า ต่อไป ต้องเจอ ต้องเป็น